ข้องในขบวนการของคดีบอสอยู่วิทยาที่บอกว่าเป็นขบวนการในการเปลี่ยนความเร็วของรถทำให้มีการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะครับแล้วหนึ่งในนั้นปรากฏชื่อของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ อืม
ทางปปช.เนี่ยส่งเรื่องให้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินบอกว่าให้ท่านนายกเป็นผู้รับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
ในการดำเนินการทางวินัยกับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางด้านของสสพรรคก้าวไกลอย่างคุณธีรัจชัยพันธุมาศก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าในเมื่อปปช.ส่งเรื่องให้กับนายกเศรษฐาในฐานะผู้บังคับบัญชาที่ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการด้านวินัยกับผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างท่านเพิ่มพูนชิดชอบแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านนายกเศรษฐาต้องดำเนินการอย่างจริงใจในการลงโทษให้สมกับเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยลองฟังดูนะครับ
ในส่วนของคุณเพิ่มพูนชิดชอบ นะครับ ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ และถูกปปท.ชี้มูลแบบนี้ คนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการถูกการชี้มูลแบบนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องของวินัย นะครับ ซึ่งร้ายแรงไม่แรงไม่ทราบ แต่มีการส่งเรื่องให้นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นประธานกตล.เป็นผู้บังคับบัญชาได้ดำเนินการต่อ ถามว่าความเหมาะสมในตำแหน่งของคุณเพิ่มพูนชิดชอบที่จะเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการ เหมือนเป็นครูใหญ่ของประเทศนะครับ นะฮะ จะเหมาะสมไหมนะที่จะออกนโยบายต่างๆ สั่งสอนเด็กให้ซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ให้มีประสิทธิภาพต่างๆ เพราะว่ามีความด่างพร้อยตรงนี้ และถามว่าท่านนายก จะดำเนินการอย่างไรครับ กับคดีทางวินัยที่ปปช.ส่งมาจะย้อนหลังยังไงขึ้นมาในตรงนี้ และจะสั่งการอย่างไร เพื่อให้เกิดผลเป็นจริง และ ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้
นี่ครับเป็นความคิดเห็นของคุณธีรัจชัยพันธุมาศนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลได้แถลงถึงคดีนายวรยุทธอยู่วิทยาหรือบอส ที่เมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ส่งเรื่องให้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นคนฟันวินัยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยตัวเองนะครับ คุณธีรัจชัยบอกนะครับว่าตนเองเกิดความสงสัยว่านายกเศรษฐาจะตัดสินใจลงโทษคุณเพิ่มพูนอย่างไรและอีกข้อสังเกตคือความเหลื่อมล้ำทางสังคมในการลงโทษเพราะตอนนี้ถ้ามองจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าคนจนไม่ว่าจะทำอะไรจะผิดอย่างไรก็จะถูกลงโทษเต็มจำนวนขณะที่คนรวยยังไม่ได้รับการลงโทษแต่อย่างไรได้ออกนอกประเทศมีการช่วยเหลือจากอีกหลายฝ่ายนะครับ ทางคุณธีรัจชัยบอกด้วยว่าสิ่งที่ปปช.ได้มีข้อมูล และ ท่านใดที่จริงใจต้องจัดการเรื่องนี้ให้จบสิ้นสักทีและเป็นสิ่งที่ผู้นำประเทศจำเป็น ซึ่งก็บอกว่า ท่านเนี่ยหมายถึงตัวนายกนะ
ค่ะ
ต้องจัดการเรื่องนี้อย่างจริงใจให้สมกับความเป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่าตำแหน่งรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยเป็นเหมือนครูใหญ่ของประเทศ
ใช่
มีการทำผิดทางวินัยถูกปปช.ชี้มูลแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นความผิดเป็นโทษไม่ร้ายแรงก็ตามแต่คุณธีรชัยก็มองว่า ก็มีความด่างพร้อย คำถามสำคัญคือ บุคคลท่านนี้หมายถึงพลตำรวจเอกเพิ่มพูนเนี่ยยังเหมาะสมอยู่ในตำแหน่งนี้หรือไม่อันนี้คงต้องรอดูว่าท่านนายกจะจัดการยังไงนะครับ
ค่ะ พูดง่ายๆนั่งเป็นเก้าอี้ตำแหน่งรัฐมนตรีศึกษา
ครับ
ก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งเป็นคุณครูนั่นแหละ เป็นพ่อพิมพ์ของชาติแบบนี้นะคะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย